ครับสวัสดีครับรางวัลวันนี้ครับมาลุยกันต่อนะครับนะกับพระปิดตานะครับดวงเศรษฐีนะครับเราของหลวงปู่มหาธิรานะครับแม่ตาอธิษฐานจิตเห็นอักขระยันต์นะครับของวัดพระธาตุพนมฮะ วันนี้ครับนะโอ้โหนะระดับใหญ่ครับนะก็มีหลวงปู่เวิร์ดพระอาจารย์ต้อมพระอาจารย์สุริยันนะครับและก็นะฮะเจ้าวาดวัดพระธาตุพนมนะครับและก็หลวงปู่คีบนะครับหลวงปู่ประเสริฐนะครับโอ้โหอีกหลายเกจิอาจารย์ครับร่วมพุทธาภิเษกรุ่นนี้ร้อนแรงจริงๆพี่สมชื่อนะฮะดวงเศรษฐีพระปิดตาครับวันนี้ครับเดี๋ยวเรามาเปิดกันพี่ชายนะครับนะ18รายการนะครับมาลองเลือกชมพี่สำหรับ EP กลางวันนี้ฮะชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรผมได้เลย นะครับเรามาลุยรายการแรกรายการที่1กันเลยฮะรายการที่1เปิดออกมาเป็นเนื้อว่านส้มนะครับตะกรุดสามกษัตริย์นะฮะ เนื้อว่านส้มตะกรุดสามกษัตริย์พี่เลข code number หมายเลข97ครับรายการนี้ขอแบ่งปันที่พี่ที่280 บาทนะฮะรายการที่3กษัตริย์นะพี่นะเอาไป280 บาทครับพี่ชายรายการที่1ฮะ ต่อมารายการที่2ฮะ รายการที่2เปิดขึ้นมาครับพี่รายการนี้ฮะ เปิดขึ้นมาเป็นเนื้อเขียวโภคทรัพย์ลงรัก นะฮะนี่เนื้อเขียวโภคทรัพย์ลงรักสนิมพุทธคุณฮะ เลข code number หมายเลข28ครับรายการที่2ฮะรายการนี้ขอ250 บาทครับสวยๆเลยเลข code number 28ครับรายการนี้ฮะ ต่อมาครับรายการต่อไปพี่เป็นรายการที่3ฮะ รายการที่3เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อชานหมากหน้ากากทองแดงคุกจีวรหลวงปู่มหาศิลาเลข code number 141หามเงินหามทองพี่ชายรายการนี้ขอที่300 บาทครับพี่ชายรายการที่3ฮะ ต่อมารายการที่4ครับ ต่อมารายการที่4เปิดขึ้นมาครับโอ้โห รายการนี้อะไรเอ่ยรายการนี้เป็นเนื้อผงจินดามณีองค์ดำตะกรุดทองทิพย์กำไลคู่ เลข code number นะครับหมายเลข190เลข code number หมายเลข190รายการนี้เอาไป250 บาทนะครับ250 บาทครับพี่ชายรายการที่4ฮะ ต่อมาครับเป็นรายการที่4ฮะ รายการที่4นะครับเปิดขึ้นมาพี่โอ้โห รายการนี้นะครับเป็นเนื้อว่านไผ่ดำตะกรุดทองทิพย์8ดอกกำไลทองคู่แข้งคู่มือทองฮะโอ้โห รายการนี้สวยๆพี่จัดเต็มครับเลขโค้ดเบอร์82ครับพี่รายการนี้จัดเต็มครับองค์นี้ขออยู่องค์เดียวพี่นะขอ450นะขอ450พี่น่าจะมีองค์เดียวมั้งเนี่ยนะสวยจริงเพิ่งได้เจอนะพี่นะไม่รู้ว่ามีกี่องค์นะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปพี่นะเป็นรายการที่6ฮะ รายการที่6เปิดขึ้นมาพี่เนื้อว่านไผ่ดำหน้ากากทองระฆังลงยาครับ นี่ฮะเลขคนเบอร์เลข82ครับรายการนี้300บาทนะครับเอ้ย350บาทนะพี่นะนี่ฮะจัดสร้างน้อยนะพี่นะลงยาจะจัดสร้างน้อยกว่านะครับต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปพี่เป็นรายการที่7นะฮะ รายการที่7เปิดขึ้นมาครับพี่รายการนี้เป็นเนื้อว่านมงคล108ตะกรุดทองคำ1ดอกนะครับกำไลทองคู่แข้งคู่ปิดเงินแผ่นเงินด้านหลังมาเลยฮะรายการนี้ตะกรุดทองคำนะครับ1องค์พี่เลขคนเบอร์114ออกมาแล้ว1องค์ฮะ รายการนี้ตะกรุดทองคำนะครับองค์นี้ผมขอแบ่งปันให้พี่นะครับที่700บาทนะครับ องค์นี้ผมขอ700บาทนะพี่นะรายการที่7นะฮะ ต่อมาครับรายการที่8นะครับรายการที่8เปิดมารายการนี้เป็นเนื้อผงแร่เหล็กน้ำพีตะกรุดเงิน2ดอกฮะ เลขโค้ดเบอร์หมายเลข15ครับรายการที่กรุดเงิน2ดอกรายการนี้เอาไป300บาทครับพี่ชาย300บาทครับพี่ชายรายการที่8ครับตะกรุดเงินแท้นะครับนะ ต่อมารายการที่9ครับ รายการที่9เปิดขึ้นมาครับพี่รายการนี้ฮะเนื้อผงงาช้างกำไลทองคู่แข้งคู่ฮะเลขโค้ดเบอร์หมายเลข168มาแล้วครับเลข168เลขมงคลเลขรวยทางเดียวครับ168เลขสวยมาออกแล้วครับรายการนี้เลขโค้ดเบอร์หมายเลข168ขอ350บาทพอพี่เบาๆขอ350บาทพอพี่ครับเบาๆฮะใครไวใครได้พี่นะเอาไปพี่ชาย350บาทเบาๆฮะ นี่ฮะต่อมาครับพี่ชายรายการที่10ฮะ เอาละรายการที่10นะครับมารับชมกันไหมพี่ รายการที่10มารับชมกันพี่เนื้อผงงาช้างกำไลคู่ตะกรุดทองแดง3ดอกฮะเลขโค้ดนัมเบอร์นะครับหมายเลข48นี่ฮะรายการที่10นะครับขอแบ่งปันให้พี่เบาๆฮะรายการนี้ขอ300บาทรายการนี้ขอ300บาทครับพี่ชายรายการที่10ฮะ ต่อมารายการที่11ครับโอ้โห11รายการนี้นะครับเปิดมาเป็นเนื้อว่านนะครับเลี่ยมพร้อมใช้99องค์นะครับเลี่ยมพร้อมใช้99องค์นะฮะ ใครอยากได้แบบเลี่ยมพร้อมใช้แจ้งนะครับ นี่ฮะเลข code number องค์นี้หมายเลข10นะครับนะฮะ รายการนี้เลี่ยมมาจากวัดเลยครับนะใครจะบูชานี่ครับแจ้งได้ครับเอาไปพี่ชาย350บาทพร้อมจัดส่งฮะ350บาทพร้อมจัดส่งครับเอาไปเลยพี่เซอร์ไพรส์เลี่ยมมาแล้วฮะ นี่ฮะเลี่ยมมาทั้งกรอบพี่ชายเสกมาทั้งกรอบครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปพี่เป็นรายการที่12ฮะ รายการที่12เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อผงแร่เหล็กน้ำพีปิดแผ่นเงินแท้และหน้าและหลัง นะครับปิดแผ่นเงินแท้หน้าและหลังเลขค้นเบอร์98รายการนี้ขอ300รายการนี้ขอ300บาทพอครับพี่ชายนะครับรายการที่10ฮะ รายการที่12ฮะนี่ ปิดแผ่นเงินแท้นะครับ ต่อมาครับรายการที่13รายการที่13เปิดขึ้นมาครับพี่ รายการนี้เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดหน้ากากทองระฆังเลขค้นเบอร์หมายเลข117รายการนี้เอาไป300บาทครับรายการนี้เอาไปเพียงแค่300บาทครับพี่ชายนะครับรายการนี้เป็นรายการที่13ฮะต่อมารายการที่14ครับ รายการที่14เปิดขึ้นมาครับ รายการนี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณปัดหน้าเงินกำไลทองทิพย์คู่ฝังเพชรครับเลขคนเบอร์131หามเงินหามทองครับพี่ชายรายการนี้รายการที่14ขอที่250บาท ขอที่250บาทครับพี่ชายนะครับรายการนี้เป็นรายการที่14ฮะ ต่อมาครับรายการต่อไปพี่เป็นรายการที่15ลองสุดท้ายครับนี้เปิด16รายการนะพี่นะพอดีเต็มถาดพอดีนะครับ รายการที่12รายการที่15เปิดขึ้นมารายการนี้เป็นเนื้อว่านไผ่ดำนะครับตะกรุดทองทิพย์8ดอกกำไลทองคู่แข้งคู่มือทองฮะโอ้มีอีกหนึ่งองค์นะฮะ รายการนี้ได้คนเบอร์20นะครับรายการนี้แบ่งปันที่450บาทนะฮะ450บาทพี่ตะกรุดจัดเต็มแบบนี้พี่นะครับ นี่ฮะเลขคนเบอร์หมายเลข20นะฮะต่อมาครับรายการสุดท้ายของ EP นี้ครับพี่ชายรายการนี้เป็นรายการที่16ฮะ รายการที่ 16 เปิดขึ้นมาพี่ รายการนี้เป็นเนื้อว่านมงคล 108 นะครับ หน้ากากอัปกาหลังติดแผ่นเงินแท้ครับ นี่ฮะ เลขคนเบอร์หมายเลขตอง 1ครับ โอ้โห ตอง 1ครับ รายการนี้พี่จ๋า ว้าว สวยๆครับ รายการนี้ตอง 1นะครับ ขอพิเศษแล้วกัน องค์นี้ผมขอที่ 450 บาทนะครับ ติดแผ่นเงินด้านหลังด้วยและเลขตองด้วยนะครับนะ เอาไปพี่ 450 บาทครับนะ สวยๆเลยนะครับนะ สำหรับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับสำหรับพระปิดตาดวงเศรษฐีหลวงปู่มหาธีราพุทธาภิเษกฮะ สำหรับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากๆครับ